เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
7:10 น.สาธารณสุขพอใจภาพรวมฉีดวัคซีนวันแรกมีปัญหาเล็กน้อยให้ปรับแก้ยังไม่ชัดแอสตราเซเนกาล็อตที่เหลือส่งวันไหนสาธิตยืนยันมีเพียงพอสำหรับคนจองผ่านหมอพร้อม 7:26 น.วิโรจน์จับตากระจายวัคซีนของรัฐบาลจีเร่งจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอเพื่อการทำงานของหน่วยงานบริการฉีดวัคซีนเป็นไปอย่างราบรื่น 7:38 น.ทนายตั้มยืนยันลุงพลไม่เครียดหลังได้รับการประกันตัวเตรียมยื่นคำร้องขอสิระตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มปมทำหน้าที่มิชอบ 9 มิถุนายนนี้เวลา 10 โมง ล่าสุด 7:45 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งทะเลคลื่นสูง 3 เมตรกรุงเทพปริมณฑลมีฝนร้อยละ 30
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup